สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับพ้อกันมื้อนี้ มาฝึกดีดพิณหัดดีดพิณเพลงมักสาวเฒ่า เป็นท่อนขึ้นหรือท่อนอินโทรเนาะครับผม มาเอามาเคียงสายกันเลยครับก่อนอื่น A minor มีลามีครับ สายล่างมี สายกลางล่า สายเทิงสายสามมีร่วมเป็นมีลามี เหล้าขวดหนึ่ง ครับผมสิขอเล่นน้ำรองไปก่อนจักรอบนะครับ เพลงมักสาวเฒ่าท่อนอินโทรครับผม ไม่ครับ กับประมาณนี้เนาะครับ <coughs> ท่อนขึ้นหรือท่อนอินโทรเพลงมักสาวเฒ่าครับผม บัดที่นี้เฮามาเอาตัวโน้ตกันเลยครับผม แถวแรกครับ มี มีโดเรมี มีโดเรมี ครับ โดเรมีนี่มีเฮาตบซื่อๆครับดีโด เล่ตบเล่ มันจะเป็น แล้วก็ดีดสายหนึ่งเป้ามันจะเป็น ขันเฮาบ่ตบ ขันดีดซ่ามันจะเป็น ขันเฮาตบ ครับ ครับผม มันจะค่อยทันเนาะครับอันจังหวะเร็วมาเริ่มไหมครับแถวแรกมีมีโดเรมีมีโดเรมี ครับต่อไปแถวสองครับ มีโดเรมีโดละโดละโดเรมี มีโดเรมี โดละโดละโดเรมี ครับต่อไปแถวที่สามครับ มีโดเรมีโดมีเลโดเรมี ต่อไปเป็นแถวที่สี่ครับมีโดเรมีและมีส้นเลโดเรมี ต่อไปเฮาเอา1 2 3 4มาต่อกันครับบัดนี้ ครับสี่แถวนี่เป็นท่อนขึ้นหัวลำเพลินนะครับ เราเคยเล่นมาแล้ว ต่อไปเป็นแถวที่5ครับเราเตรียมสิลงลูกน้อยครับบัดนี้ ลามีซอนลามีซอน ลามีซอนลามีซอน ต่อไปแถวที่6เลลาโดเลลาโด เป็นท่อนฝึกได้ดีมากๆเนาะครับ เฮาเอานิ้วลงมาข้างล่างนิ้วโป้งเนาะครับเอาศอกดันไปทางหน้า จับล่า มันจะจ้างนิ้วใส่เล่เลยครับ ครับเฮ็ดใหม่ๆมันก็สิขืนจักหน่อยเนาะครับต่อไปมันก็คล่องเองเนาะครับ ละเลลาโดเลลาโด ต่อไป เป็นแถวที่7ครับ มีโดเลมีโดเล ต่อไปเป็นแถวที่8ครับลงลูกหน่อยมาแล้วเนาะครับ มีโดมีเลโดลาซอนลา มีโดมีเลโดลาโดลา ครับ เริ่มจาก แถวที่หามาครับ เอานิ้วลงมาเลยเนาะครับ มันจะค่อยมือถึง สูดนิ้วลงมา สูดนิ้วสี่ลงมาล่า6แล้วเนาะครับบาทที่นี่มา7ครับต่อไปมา8ครับ บาทที่นี่แถวที่9แถวสุดท้ายครับ เอาไหมครับ มีสายเป้าครับ เอามาอีกเทียนหนึ่งครับแถวที่9ครับมาลงตัว A minor A minor นี่เขาเห็นให้มันม้วนวันเนาะครับบาทสิลง ช่องที่4 5 6 4 5 6สาย1สาย2สาย3เป็น A minor ในเนาะครับเนาะ อ่ะเริ่มไหมครับจาก1มาเลยเนาะครับบาทที่นี่มักสาวเฒ่า ไปซ่าๆเนาะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวโน้ตโทษหลายๆ <laughs> สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับ ให้เฮาค่อยๆฝึกเอา แคปหน้าจอแล้วจดเอา จดเอาแล้วบาดที่นี่เฮาฟังดูๆฟังจากไสติเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า เพลงมักสาวเฒ่าเฮาฟังจนขึ้นใจครับท่อนขึ้นนะครับ หรืออินโทร เอาอีกรอบนึงครับ ช้าๆเนาะครับ กะประมาณนี้นะครับ มีเก้าแถวครับ ให้เฮาคอยฝึกเทียละแถว แล้วเอามาจอดกัน แต่ละแถวนี่เฮาอาจจะฝึก10เที่ยหรือ5เที่ยก็ได้นะครับสักจังผมนี่ฝึก5เที่ยวันเนาะครับจังแถวหนึ่งเนาะ มีมีโดเรมีมีโดเรมี แล้วมาแถวที่สองอ่ะ มาแถวที่สามอ่ะ ครับ หลังจาก แถวที่หามามันสิเป็นการลงลูกน้อย มันสิสะดุดจักหน่อยเพราะว่า บอกง่ายๆว่าหมดกับ หมดพิณไอ้มักสาวเฒ่ามันก็สิยาก ลงมานี่จักหน่อยวันดอกครับ เป็นมักเป็นเนี่ย เฮาฝึกดูๆมันก็เซายากเนาะครับเนาะ อย่าสะฟ้าวเซาอย่าสะฟ้าวหนี ว่ามันยากครับคันเฮาหนีบ่ฝึกว่าเอ้ายากโพดบ่ฝึกว่าซั่นไปฮอดลายอื่นมาเจอลักษณะนี้เฮาก็หนีคือเก่าครับ สู้ไปเลยครับบ่เป็นหยังสู้ๆเลยครับ ค่อยๆฝึกเอาพิณในมือเฮาเคียงให้มันถือ บ่มีผิดครับดีดไปเลย ดีดไปเลยบ่มีผิดสำคัญว่ามันสิม่วนน้อยหรือม่วนหลายตัวนั้นนะครับ หลังจากที่เฮาฝึกธรรมดาแล้วบาดที่นี่เฮามาฝึกแบบบ่ธรรมดา เป็นจังไดฝึกแบบบ่ธรรมดาได้ใส่ clipper ผู้ใดบ่มี clipper ก็ใส่สอกับปากกาก็ได้เอามาช่องที่4นี่1 2 3 4หนีบนี้ ครับ 5 6 7 6เฮามาเล่น6กับ7นี่ครับแบบเดียวกันกับเฮาเล่นอยู่นี่ ใส่นิ้วชี้กับนิ้วกลางครับ อันใส่นิ้วชี้กับนิ้วนางมันสิจ่อกันครับ เอาไหมครับ กับประมาณนี้ บัดที่นี่เฮามาขึ้นไปฝึกหม่องเก่า มันก็สิเป็น ครับ กับประมาณนี้เนาะครับ เสียงสิออกแข็งๆ จักหน่อย เพราะว่าเป็นพิณโปร่งไฟฟ้า ใส่สายไฟเนาะครับ ครับ บ่เป็นหยังครับ เฮาค่อยๆ ฝึกเอา แคปหน้าจอแล้วจดเอาตัวโน้ต ฟังใน YouTube เข้าไปใน YouTube เพลงสาวเฒ่าครับ ฝึกดูๆ ตอนแรกให้เฮาฝึกทีละแถว แล้วก็เอามาต่อกัน เอามาต่อกันนะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่มีหยังเสียหายครับ ฝึกทุกคนได้มา ได้จากการฝึกทั้งนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณครูบาอาจารย์ที่เพิ่นลงใน YouTube นะครับ ลงสอนใน YouTube ผมไปพ้อ ผมก็เอาฝึกบ่อยได้ฝึกแล้ว ผมก็เอามาแชร์ประสบการณ์ เอามาชวนพี่น้องฝึกต่อ บ่แม่นเป็นการสอนนะครับ บ่แม่นเป็นการสอนแต่อย่างใด เป็นการแชร์ประสบการณ์ เป็นการชวนกันมาฝึกครับ พอเป็นแนวทางนะครับ ผมฝึกไปเรื่อยๆ บ่เป็นหยังครับ คิดแต่ว่าผมสุทัศน์ ศรีวัฒนานี่ เอาตัวโน้ตมาชวนพี่น้องฝึก ให้นิ้วก่อนครับ บ่แม่นเป็นการสอนแต่อย่างใดเนาะครับเนาะ อย่างขี้ร้ายเฮาก็ได้ฮู้จักว่า คันเฮาบ่เอานิ้วโป้งลงมาข้างหลังตัวนี้มันก็บ่ฮอดนะครับ เป็นลูกฝึกได้ดีมากๆครับ ได้ใช้หลายครับ คันเฮาเฮ็ดจั่งซี้มันบ่ถึงครับ บ่เป็นหยังครับ เฮาค่อยๆฝึกเอาครับ กับอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบ่ได้นะครับ ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นลงสอนน่ะ คันเฮาถืกใจแล้วว่าเฮากดถืกใจให้เพิ่น กับกดติดตาม สิมีคลิป 2 คลิป 3 มาครับ ในลักษณะเดียวกันกับของผมนี่คือกัน ฟังแล้วว่า เออ ถืกใจแล้วว่าซั่น ก็กดติดตาม กดถืกใจ เป็นขวัญกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไป กดติดตาม การกดติดตามนี่สิมีประโยชน์ตรงที่ว่า ถ้ามีคลิปที่ 2 ที่ 3 ต่อไป <coughs> ก็สิขึ้นโทรศัพท์เฮาเลย โดยเฮาบ่ต้องค้นหายากในโทรศัพท์นะครับ ในยูทูบบ่ต้องค้นหายาก ให้ว่าจั่งผมออกคลิปนี้ไป คลิปหน้ามาอีก มันก็สิเป็นคลิปที่ 2 ที่ 3 ไป ก็มาเข้าโทรศัพท์เฮาเลยนะครับ นี่คือการกดติดตามวันดอก ข้อดีของการกดติดตาม ใช้ได้กับของทุกครูบาอาจารย์นะครับ การกดติดตามมันมีดีจั่งซี้วันดอก ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่มีหยังเสียหายเนาะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบ่ได้เนาะครับผม ญาติพิณพี่น้อง มีลูกมีหลานครับ มีเพื่อนฝูงที่ดีดพิณบ่ทันได้เป็น มีพิณแล้ว แนะนำเพิ่นเข้าไปในยูทูบแล้วก็พิมพ์ว่า อยากดีดพิณเป็น ของผมเองนะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งครับ เป็นหลายคนครับ ก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทาง โชคดีครับ สู้ๆครับ